เดี๋ยวบารมียังไม่ถึง นะ ลูบแล้วดังสตังมานะ ก็ขออนุโมทนาญาติโยมตอนนี้เดี๋ยว นะเจ้าวาดบอกว่าเดี๋ยวคงจะได้ขึ้นป้ายอนุโมทนา ตอนนี้ที่สร้างนะอย่างเป็นทางการเบื้องต้น นะญาติโยมจากอำเภอกำแพงแสน นะจังหวัดนครปฐมแล้วก็ญาติโยมจากจังหวัดสุพรรณ ร่วมด้วยช่วยกันจับจองเป็นเจ้าของ
ต้องเอาไม้ช่วยไหมครับอาจารย์ โอ้เหงื่อออกแล้วนะ
ใครจะไปรู้เรื่องอย่างนี้เนาะ
ธรรมดาจะดังกว่านี้ ต้องหาอะไรไปเช็ดก่อนระวังลื่น ใครที่ลูกไม่ดังนี่ต้องถอยหลังไปทำบุญใหม่อีก เพราะว่าบุญยังไม่ถึง จะมาดังแล้วเมื่อกี้
ดังนิดหน่อย
จะมาลูกดังแล้วเมื่อกี้ แสดงว่าบุญถึงแล้วแต่ไม่ค่อยดังลงไป ทำบุญเพิ่ม โชคมีบุญ ใครที่มีบุญมาลูบแล้วจะดังใครที่ ลูบแล้วไม่ดังต้องไปตั้งจิตอธิษฐานให้มัน ถ้าลูบแรงหรือแรงไปหรือเบาไปมันจะไม่ดัง ต้องฟังจังหวะมัน ก็ให้โยมได้พักผ่อนช่วงนี้ก็ไว้ช่วงหัวค่ำ โยมก็ได้มาร่วมบุญอีกครั้งหนึ่งรอรับได้ทานศรัทธาที่มาเที่ยวงานมาดูมหรสพวันนี้ตกลงกัน